สวัสดีค่ะ วันนี้มาสาธิตการใช้ชุดทดสอบ OC KIT นะคะ อุปกรณ์และน้ำยาจะประกอบไปด้วยนะคะ หนึ่ง น้ำยา โอ ซี หนึ่ง ค่ะ โอ ซี สอง โอ ซี สาม นะคะ โอ ซี สอง โอ ซี สาม นี้จะอยู่ในซองนี้นะคะ เก็บในตู้เย็น สองถึงแปด องศาค่ะ หลอดดูดน้ำสกัดตัวอย่างนะคะ หลอดทดสอบ ถ้วยสกัดตัวอย่างค่ะ ไซลิงแล้วก็เข็มนะคะ แล้วก็คู่มือ แล้วก็ถุงมือหนึ่งคู่ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องเตรียมน้ำยา โอ ซี สอง และ โอ ซี สาม ก่อนค่ะ วิธีการเตรียมนะคะ รายละเอียดจะอยู่หน้าซอง แล้วก็คู่มือ แล้วก็ที่ขวดนะคะ อันดับแรกค่ะ ใช้เซลิงนะคะ น้ำกลั่นค่ะ น้ำกลั่นนะคะ เปิดจุกด้านในออกเลยค่ะ สำหรับ สิบ เทสนะคะ ดูดน้ำกลั่น หนึ่งมิลลิลิตร ค่ะ ทั้ง โอ ซี สอง และ โอ ซี สาม นะคะ สามสิบ เทส ดูดน้ำกลั่น หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิลิตร ค่ะ ทั้ง โอ ซี สอง และ โอ ซี สาม ค่ะ ใช้เข็มนะคะ เจาะลง เสียบลงไปที่รูเลยค่ะ ดันน้ำลง แบบนี้ทั้ง โอ ซี สอง และ โอ ซี สาม เลยนะคะ เขย่า ตั้งทิ้งไว้ สาม นาทีก่อนใช้งานทั้งคู่นะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการทดสอบนะคะ อันดับแรกค่ะ หั่นผักให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ แล้วตวงมาประมาณหนึ่งช้อนนี้นะคะ ตักลงไปในถ้วยสกัดตัวอย่างค่ะ ดูดน้ำยา โอ ซี หนึ่ง สองมิลลิลิตร นะคะ เติมลงไปในถ้วยตัวอย่างเลยค่ะ แล้วก็ใช้หลอดดูดน้ำสกัดตัวอย่างนะคะ ดูดขึ้นแล้วก็บีบลงในตัวอย่างนี้นะคะ เพื่อละลายยาฆ่าแมลงที่อยู่ในผักให้ออกมาให้ได้มากที่สุดค่ะ พอสกัดได้แล้วนะคะ เราจะดูดน้ำสกัดตัวอย่างอะค่ะ ลงในหลอดทดสอบ หยดลงไปหนึ่งหยดนะคะ แล้วก็เติมน้ำยา โอ ซี สอง ค่ะ หนึ่งหยด ปิดฝา เขย่าเบาๆนะคะ จับเวลา สิบ นาทีค่ะ พอจับเวลา โอ ซี สอง สิบ นาทีแล้วนะคะ เติม โอ ซี สาม ลงไปอีกค่ะ หนึ่งหยดค่ะ ปิดฝา เขย่าเบาๆนะคะ จับเวลาต่ออีก สิบ นาทีค่ะ หลังจากจับเวลาครบ สิบ นาทีแล้ว แปลผล การแปลผลนะคะ อันนี้สีเหลืองค่ะ ปลอดภัยค่ะ อันนี้สีเขียวอ่อนนะคะ ไม่ปลอดภัยค่ะ แต่ถ้าตัวอย่างที่ได้ออกมานะคะ เป็นสีเขียวเข้ม นั่นแสดงว่าไม่ปลอดภัยมากค่ะ